จริงๆ ฉันว่าเราเดินแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เหมือนได้ย้อนไปอดีตไง ว่าคนสมัยก่อนนะเขารู้สึกยังไงเวลาที่ต้องมาเดินทั้งวันเนี่ย แล้วตอนเนี้ย ฉันก็รู้สึกเหนื่อยแล้วอะ
ก็เพราะว่าแกมันอ่อนแอไง นิดๆหน่อยๆก็บ่นละ มันไม่เกี่ยวนะว่าอยู่ยุคไหนยุคไหนอ่ะ
แหม แกแข็งแรงถึกทึนบึกบึนเหลือเกินแหละ
อย่างน้อยฉันก็ดีกว่าแก
เฮ้ยคู่นี้เอาอีกแล้วทะเลาะกันทุกทีเลย เนี่ยเวลาเกลียดขี้หน้ากันทีไรอ่ะเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเพราะว่าเพื่อนหายไปหมดวะ
แต่ก็ยังดีนะ ที่พวกเขาอยู่กันมาได้จนถึงทุกวันนี้
อืมใช่
แม้ว่าจะผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะตั้งแยะ
แต่อย่างน้อยพวกนั้นก็มีข้อดีอะเนอะที่เป็นเพื่อนกันมาได้จนทุกวันนี้
ใช่
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่แน่เหมือนกันว่ะ ว่าแต่พวกเราอยู่กันมา2-3 ปีเนี่ย พวกเรายังไม่เจอใครที่เป็นเหมือนเราเลย มันน่าแปลกเนอะ สาวๆเราอยู่ในเขตสีเหลืองแล้วนะ
ถ้าเป็นคนธรรมดาอยู่นี่นี่คงไม่รอดแน่ๆเลย
ฉันก็เห็นเธอพูดแบบนี้ประจำเลย ไม่เบื่อบ้างเลยไง
ฉันก็พูดออกมาโดยไม่รู้ตัวเวลาที่ฉันกังวลหรือรู้สึกกลัวน่ะ
ไปได้ละก็รู้ว่าอยู่ที่นี่นานไม่ได้
โอ๊ย เดินมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่เห็นจะมีอะไรเลยเสบียงก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย
เห็นไหมแกมันก็ไม่ได้ต่างอะไรไปจากฉันหรอก ไม่มีความอดทนฉันเลย
อดทนต่ำกับหมดความอดทนมันไม่เหมือนกันอย่าแล้วฉันก็เป็นอย่างที่สองไม่ใช่อย่างที่หนึ่งที่แกเป็นอยู่ทุกวันด้วย
แกแน่ใจว่าแกเป็นอย่างที่หนึ่งอะฮะฉันไม่แน่ใจเลยนะ
แน่นอน
ฉันบอกเลย
พวกเธอหยุดทะเลาะกันได้แล้ว
เฮ้ยพวกเราหนีแล้วพายุรังสีมา
โอ้ยมันมืดอย่างนี้วะเนี่ย
นั่นสิ
เนสกายขอไฟฉายหน่อยเร็ว
แป๊บนึงนะถ่านมันหลวมอ่ะ โอเคใช้ได้แล้ว
เฮ้ยปลอดภัยใช่ไหมเนี่ย
โอเค ปลอดภัย
พายุมันใหญ่กว่าเดือนที่แล้วมากเลยนะ มันถี่ขึ้นเรื่อยๆแล้วด้วย เราจะทำไงกันดี
เนสฟังกายนะกายอยู่นี่ทุกคนแล้วพวกเราทุกคนก็อยู่ที่นี่ เราต้องไม่เป็นไรนะ
เฮ้ยพวกเรามาดูนี่แล้ว มีของอยู่ด้วยเผื่อจะเจออะไรดีๆ โอ๊ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยมีแต่ขวดเปล่า
ว้าว เจอของกินในนี้เพียบเลย กายมาดูนี่สิว่าเขาเจออะไร พี่เจออะไรหรือเปล่า
อ๋อพี่ก็หาเหมือนกันจ้ะพอดีไม่เจออะไรเลยอ่ะ
เฮ้ยอยู่นี่เองมานี่เราเข้า
นี่มันขุมทรัพย์ชัดๆนี่หว่าโอ้โหเฮ้ยเราไม่อดตายแล้ว
ของพวกเนี้ยเราอยู่กันได้เป็นเดือนๆเลยนะ ดูดิ
พี่ว่าพายุครั้งเนี้ยแรงกว่าครั้งก่อนที่เนสบอกจริงด้วย ถ้าอย่างนั้นอ่ะ เราควรจัดเสบียงไว้ให้เรียบร้อยเพราะว่าพี่ดูทรงแล้วอ่ะเราต้องอยู่ที่นี่กันอีกยาวอ่ะ มาถ้างั้นเรามาช่วยกันจัดของมาแล้ว กล่องสุดท้ายแล้วอึ๊บ โอเค เรียบร้อยละโอเคเราจัดของกันเสร็จแล้วไปพักผ่อนกันเถอะไปวันนี้เราเหนื่อยมากแล้ว เอ้าทำไมช้าเนี่ยเร็วๆดิโอ้
โอ้ยจะรีบไปไหน
แน่ อย่าบ่นอย่าบ่นเร็วตามมาเร็ว ตอนไหน
เย้ช
เอ๊ะ
น อะ ว่าจะถามนายตั้งนานละลืม
เอ้า ว่า
ว่านายอะกลายเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ได้ไง
เอ้า ไม่รู้เหรอว่าเราอ่ะออกทีวีทั้งหลายช่องเลยนะได้สัมภาษณ์ทั้งหลายช่องอ่ะไม่รู้เลยเหรอเนี่ย
จะรู้ได้ไงก็ฉันก็ไปสัมภาษณ์มาเหมือนกันเลยไม่รู้เรื่องราวของแกแล้วก็แฟนแกไง
ทำไมอ่ะ <laughs> ถ้าทีลืมไปเลย นี่คือเรื่องเป็นอย่างนี้ คือพ่อแม่ของพี่อ่ะทิ้งพี่ตั้งแต่พี่ยังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพี่โตขึ้นมา ก็มีพวกญาติๆอะไรเก็บพี่มาเลี้ยงอะไรเงี้ยเขาก็งงนะว่าทำไมพี่ถึง มีพลังไอ้พวกนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วหลังจากนั้นพี่ก็โดนพวกนักวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยจับตัวไป ไปทดลองอะไรพี่ก็ไม่รู้อะ แต่ญาติพี่ก็ไม่ได้อะไรเพราะอย่างน้อยถ้าเรามีพลังไว้แบบช่วยเหลือผู้คนอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร เออแต่พอพี่โตขึ้นอะนะไอ้นักวิทยาศาสตร์บ้าบออะไรพวกนั้นอะก็ปล่อยพวกพี่ไปจนพี่ก็ได้เจอกับเนสแล้วก็เพื่อนทุกคนนี่ไง อืม
เป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
แกนี่เก่งจริงๆเลยนะ
อืมเข้าใจจ้ะ
เข้าใจทุกอย่างเลยอะ แต่ดูฉันสิ
ทำไมอ่ะ
พอฉันมีพลังวิเศษ แฟนฉันรู้ เขาก็ทิ้งฉันไป แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์อะเชิญให้ฉันอะไปทดลองพลังวิเศษ พอฉันไปทดลองใช่ไหม ตอนนั้นฉันเสียใจมาก ฉันก็ไม่รู้
ทำไมวะ
ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วสำหรับคนอย่างฉันนะตอนนั้น ฉันก็เลยตัดสินใจไป แล้วฉันก็ไปเจอมิ้นท์นี่แหละ
อ๋อ
เราอะทั้งสองคนอะเหมือนกัน โดนทิ้งมาเหมือนกัน แล้วฉันก็เข้าใจความรู้สึก ฉันก็เลยเป็นเพื่อนสนิทกับเธอ ตั้งแต่จนมาถึงปัจจุบัน
เอาละไหนเราทั้งสี่คนเนี่ยก็เป็นเพื่อนกันแล้วแล้วมีพลังพิเศษเหมือนกันเราลองหาอะไรเล่นกันไหม
อ่ะ เอาเลย
มาดิพอดีอยากลองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากรู้ว่าพลังเราอ่ะยังแม่นหรือว่ายังมีดีอยู่เปล่ากล้าเปล่า
จัดไป อ่ะ เอาดิ
อืม
ไป
เดี๋ยวไม่กลัวนักวิทยาศาสตร์เหรอเนี่ย
เฮ้ย ลืมเรื่องนี้ไปเลยว่ะ
เออบอกว่าแต่จะกลัวทำไมลุยเลยปะ
เออไป
ไปลุยไปเลยสี่คนเลย
มาตาฉันบ้างล่ะ อาจจะเสียงดังหน่อยนะทุกคน หลบ
ได้เลย เอาให้เดย์อะ แหมสุดยอดแจน
แน่นอน
ไหนเฮ้ย เดี๋ยว ลูกโม่ไม่มีลูกกระสุนนี่มันมียิงออกมาได้ไงเมื่อกี้
ปืนอ่ะ มันไม่มีลูกกระสุนหรอก แต่ฉันอ่ะ ใช้พลังงานความร้อนของฉันอ่ะ ออกมาเป็นพลังงาน แล้วยิงไปที่นู่นไง
โอ้ไม่น่าละปืนแดงฟอดเลยเมื่อกี้
เจ๋งไหมล่ะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เพื่อนฉันอ่ะ พลังไฟ เชี่ยแล้ว มิ้นควบคุมพลังไม่ได้ แล้วพวกเราไปเดี๋ยวนักวิทยาศาสตร์มา เออลืมไปเลย แล้วเน็ตล่ะ มีพลังวิเศษอะไร
ฉันสามารถอ่านใจคนได้โดยเอามือไปแตะที่ขมับจ้ะ
โหยอย่างนี้ก็รู้หมดเลยดิว่าพวกเราคิดอะไร แถมยังรู้ใจแฟนตัวเองอีกด้วย
เราไม่ใช้พลังกับเพื่อนและแฟนหรอกจ้ะ ใช้ไปก็เก็บมาคิดมากเปล่าๆแถมยังใช้พลังร่างกายเยอะด้วย
เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
นั่นน่ะสิเกิดอะไรขึ้น
ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ แต่ฉันน่ะสิ มันคือฝันร้ายที่กลายเป็นจริง ไอ้นิวเคลียร์นั่น มันทำลายล้างทุกอย่าง โชคดีที่พวกเราไม่เป็นอะไร แต่พลังของฉันมันกลายเป็นรังสีข้างนอกนั่น มันทำให้ฉันไม่สามารถหลับได้สักคืน เธอคงไม่สังเกตว่าฉันได้นอนบ้างหรือเปล่า ฉันต้องแกล้งนอนเพื่อให้แจนสบายใจ ช่วงนั้นมันทำให้ฉันหงุดหงิดง่าย โมโหง่าย เธอเกลียดฉันเข้าใช่เลยแหละ หาว่าฉันไม่มีเหตุผล เธอเองก็เหมือนกัน ดูเหมือนกายจะมีความลับอะไรบางอย่าง เธอมีพลังอ่านใจทำไมถึงปล่อยให้เปล่าประโยชน์ล่ะ
ไม่ต้องมาตัดสินคนหรอกนะว่าใครจะเป็นยังไง กายเขาก็มีเหตุผลของเขาที่จะมีความลับ เธอก็เหมือนกัน และตอนเนี้ยฉันไว้ใจกายแค่คนเดียว เธอรู้ไว้ซะด้วย
ก็แล้วแต่เธอนะ ฉันเตือนเธอด้วยความหวังดี เพราะยังไงเธอก็เป็นเพื่อนฉัน จริงไหม เช้าแล้ว ฉันจะออกไปดูว่ารังสีนั่นยังอยู่ไหม
โอ๊ย หิว เบื่อจะตายอยู่แล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะออกไปจากที่นี่สักทีเนี่ย มันนรกชัดๆเลยบอกเลยเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
ก็เหมือนเดิมอะจ้ะ พายุรังสียังอยู่เหมือนเดิม
โอ๊ย เมื่อไหร่จะออกไปได้วะเนี่ย โอ๊ย ทนไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นๆนะแจน
ใจเย็นไม่ไหวแล้วแก
เอางี้เรามาเปิดเสบียงอาหารชุดสุดท้ายกันไป
มีอะไรบ้างไหมอะ
แป๊บนึงนะอย่าหาก่อน เฮ้ยเสบียงหายไปไหนหมดอ่ะ
เฮ้ย มันเป็นไปได้ไง
เป็นไปแล้วอ่ะไม่มีอ่ะ
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงอะ นอกจากว่า
แกเอาไปไงล่ะ ที่แกนั่งซึมๆอ่ะ เพราะแกจะรอให้รังสีหมด และแกก็จะชิ่งหนีไปใช่ไหมล่ะ
ทำไมพูดมาอย่างนี้วะ ไม่ใช่แกหรอกเหรอที่วางแผนจะเอาไปตั้งแต่แรกอะ
หยุดทะเลาะกันได้แล้ว
ไม่ต้องมายุ่ง
เฮ้ย มึงตายซะ
แน่จริงก็ออกมาสิ
เสร็จฉันแน่ หยุด
จะยิงก็ยิงเลยสิ รออะไรอยู่
ไม่ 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 มิน มิน มินไม่ ไม่
แนน แนนช่วยพี่ด้วย แนนช่วยด้วย แจงมันจะฆ่าพี่อ่ะ
ใช้พลังปล่อยไปโดนหลังคาเรียกความสนใจ
เนส ขอบคุณมากนะ
พี่เจออะไรหรือเปล่า
ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากเมืองกุ้งลุยลายชัยภูมิบ้านเดิมที่เกิดไกลบ่ได้ไม้จากดอนกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดโทษเด็กกองฟางคิดโทษตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมือง